นี่นะครับลงมาแล้วครับหมายเลข18ครับ จามิกรแคนแก้วครับสาววัย13ครับ ยกมาตีลูกนี้ติดบล็อกครับแต่ว่าเป็น block out
อดูมานะคะตีทัชเอาท์ค่ะ
13 ปีนี้ยังอยู่ในข่ายวิทยุการบินเลย
ค่ะ ยังเล่นได้อยู่ถ้าอยู่ประถม
ครับโอ้โห เกมค่อนข้างเร็วครับ เซลินโดมิโก under มาหัวเสาลูกนี้ครับจามิกรแม่คะแนน้แรกครับของจามิกร
โอ เนี่ยค่ะคือความสูงค่ะ แล้วก็ตียืดด้วยนะคะการตีถือว่าใช้ได้เลยค่ะแล้วก็ไปใส่ ความแข็งแรงขึ้นนี่ถือว่าโอเคเลยค่ะ
ใช่ครับ รูปร่างทุกอย่างมาหมดแล้วครับกล้ามเนื้อความแข็งแกร่งศศิภาพรบอลแรกไม่ดี ต้องแก้ครับศศิภาพรเกี่ยวได้อยู่ที่ภัทรวดี ตียาวๆครับเฟิร์น โอแมน ติดบล็อกวริศลา แล้วบอลเร็วลูกนี้ครับ กัญญากรศศิภาพรครับผลักข้ามมา รัชดาหัวเสาอีกครั้งหนึ่งครับจามิกร โค้งหลังโฮแมนอยู่ที่รัชดา อูลึกไปหรือเปล่าครับสีหน้าซ้ายนะครับแม่ลง้ครับแม่ต้องชมเลยครับลูกนี้ของศรีนาถ
โอ โอ้ลูกนี้คือบล็อกไม่มีเลยนะคะแล้วก็ตีบิดฉีกค่ะบล็อกขึ้นค่ะแต่ว่าขึ้นไม่สุดค่ะแล้วก็ตีบิดหนีบล็อกเลยค่ะ
โอ้วางแม่นตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลยครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ถือว่าได้ลงไปเก็บประสบการณ์ค่ะ
ชาวิสต้า
เป็น set point ค่ะลูกนี้
อยู่ที่ณัฐพร โขงหลังด้วยซ้ายครับพัช
โอ้โห
ยังเกี่ยวได้อยู่ครับจังหวะขึ้นตีของพัชยา
โอ้โหโดนบล็อกนะคะ ของจามิกรค่ะลูกนี้ ดูจังหวะ
ตีจังหวะนี้ก็ดีครับ
นี่ค่ะโยนมาบีหลังแล้วก็
เต็มเต็มครับ
บล็อกเต็มเลยค่ะ ตัวเกินไปอ่ะเล่นยากค่ะลูกนี้
เอาภัทรดีคำนวณออกครับแล้วก็เอาออมลงไปเสิร์ฟนะครับ จามิกรครับ จามิกรแคนแก้ว
โอ้ย
ไปกักกันครับแม่
โอ้
ออดูมากับพัชราพรครับ
โอ้ถือว่าเสิร์ฟดีค่ะลงมาแล้วช่วยทำแต้มได้เลยค่ะ
ดูเหมือนนครศรีมาต้องขอเวลานอกด้วยครับ
โอ้จามิกร
นี่ครับ คือด้วยความสูงของจามิกรครับบอลมันเลยพุ่งมาหาตำแหน่งลงได้น่ากลัวแบบนี้ครับ
ค่ะ
เริ่มจะไม่ง่ายครับเซตนี้
โอ้ต้องชมล่ะจามิกร คือบอลสูสีแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกกดดันแล้วก็กลัวนะแต่ว่านี่มั่นใจค่ะ
ใช่ครับ
เสิร์ฟได้แต้มเลยค่ะ
จามิกรครับจะเสิร์ฟ
โอ้โห
กลายเป็นขึ้นนำครับนครนนท์
โอ้แล้วก็กลายเป็น set point ของนครนนท์แล้วค่ะตอนนี้
ครับ ดูพอผู้เล่นชุด2ลงมาของนครศรีมาดูยังความเข้าใจในเกมยังไม่ค่อยกลมกลืนเหมือนชุดแรกเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ดูว่าจะเสิร์ฟปิดเซตได้หรือเปล่านะคะ
จามิกรครับ
จามิกร